เซอร์ไพรส์มาก เผยที่มาชื่อน้องทะเล ลูกชายตูน-ก้อย ลึกซึ้ง ความหมายดีมาก ล่าสุด เพจ Rachwin Family ออกมาเฉลยที่มาของชื่อน้องทะเล ลูกชายคนแรกของตูนและก้อย ถ้าดูจากชื่อภาษาอังกฤษคำว่าทะเล จะเห็นว่าเป็นการถอดรหัสวงเล็บ โดยตัวอักษรแรกเป็นตัว T มาจากชื่อเล่นคุณพ่อตูน และตัวสุดท้ายตัว Y มาจากชื่อเล่นคุณแม่ก้อยนั่นเอง ในขณะที่แฟนคลับคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ถามว่า เอ แอล เอ คืออะไร ซึ่งทางแอดมินเพจ Rachwin Family เข้ามาตอบกลับว่าไม่มีอะไรซับซ้อนเลยค่ะ ถอดวงเล็บออกก็คือชื่อน้องเท่านั้นเอง ทะเล ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์ ชื่นชมความหมายของชื่อน้องทะเลกันแบบรัวๆ อาทิลงตัวและมีความหมายมาก ลึกซึ้งมาก สุดยอด สุดยอดลงตัวมาก น่ารักมากๆ ลงตัวที่สุด ความหมายดีมาก และมีความหมายที่สุดเลย ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ